ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษของนายเทวฤทธิ์เขื่อนคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแก้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 3 โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ส่วนที่ 1 ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการประชุมร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองเพื่อประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีกระบวนการที่ถูกต้อง 1.2 หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นโดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมุ่งเน้นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นและให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 1.4 มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ 1.5 นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเน้นการนิเทศแบบกัลยาณมิตรและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาโดยส่งเสริมการใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการด้านการบริหารงานบุคคลด้านบริหารงานงบประมาณด้านบริหารงานทั่วไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมีการบริหารจัดการอาคารสถานที่เหมาะสมกับบริบทจัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัยสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน 2.2 มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงานมีการดำเนินงานกิจกรรมสภานักเรียน 2.3 ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีนโยบายกลยุทธ์การใช้นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีการใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพโดยใช้นวัตกรรม ทีมโมเดล สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย 3.2 มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา โดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย โดยยึดหลักบวร บ้านวัดโรงเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม 4.2 มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ เช่นเข้ารับการประชุมอบรมสัมมนาเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา 5.2 มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริงและมีการติดตามประเมินผล ส่วนที่ 2 ผลลัพธ์ตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแก้ว ได้กำหนดรูปแบบการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแก้วทีมโมเดล โดยส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในโรงเรียนได้แก่ 1. โครงการสถานศึกษาปลอดภัยน่าดูน่าอยู่น่าเรียน 2. กิจกรรมโครงงานคุณธรรม 3. โครงการเข้าค่ายคุณธรรม 4. โครงการกิจกรรมวันสำคัญ 5. โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยกีฬาและนันทนาการ 6. โครงการจัดการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 7. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่นกิจกรรมลูกเสือกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมทัศนศึกษา 8. โครงการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำรูปแบบการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาทีมโมเดลในการดำเนินงานโครงการทั้ง 8 โครงการ โดยในการดำเนินแต่ละโครงการยึดหลัก ความถูกต้อง มีประสิทธิภาพ มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม ขับเคลื่อนโดยกระบวนการ PDCA ผ่านการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมภาคภูมิใจ ของคณะครูและบุคลากรภายในโรงเรียน นำไปสู่ผลสำเร็จได้แก่ โรงเรียนมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนของโรงเรียนบ้านดอนแก้ว ได้รับการส่งเสริมและมีทักษะชีวิตคิดเป็น100%โดยคณะครูมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตของนักเรียน คิดเป็น100%ทำให้นักเรียนมีการตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเอง มีการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สามารถการจัดการกับอารมณ์และความเครียด และสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นได้ ผลงานที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนครูตนเองหรือสถานศึกษา 1. โรงเรียนบ้านดอนแก้วได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดสถานศึกษาปลอดภัยน่าดูน่าอยู่น่าเรียนประจำปีการศึกษา 2567 2. โรงเรียนบ้านดอนแก้วได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2567 ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดเล็กระดับดีมาก 3. นางสันสนีอ้วนล่ำครูโรงเรียนบ้านดอนแก้วได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาด้านวิชาการรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือครั้งที่ 12 4. นางสาวคนึงนิดวงที่มาครูโรงเรียนบ้านดอนแก้วได้รับรางวัลเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาด้านบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือครั้งที่ 12 5. นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนแก้วได้เป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาเมืองวังเข้าร่วมการแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 20 รายการในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนปีการศึกษา 2567